วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
เรื่องชนิดของดิน
ชนิดของดิน
ดินจำแนกเป็นดินร่วน ดินเหนียว ดินทราย ตามลักษณะเนื้อดิน และการจับตัวของดิน ซึ่งมีผลต่อการอุ้มน้ำที่แตกต่างกัน มาดูชนิดและลักษณะของดินกันนะครับ ดินร่วน เนื้อดินละเอียดปนหยาบ ดินจับตัวกันเป็นก้อนได้ดีกว่าดินทราย ดินสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม ดินอุ้มน้ำได้ดีปานกลาง น้ำซึมผ่านได้ดีกว่าดินเหนียว ถ้าดินเปียก ดินจะไม่เหนียว ติดมือเพียงเล็กน้อย ดินเหนียว เนื้อดินละเอียด ดินจับตัวกันเป็นก้อน ดินสีดำเทา หรือสีน้ำตาลเข้ม ดินอุ้มน้ำได้ดีมาก น้ำซึมผ่านได้ยาก ถ้าดินเปียก ดินจะเหนียวติดมือ ดินทราย เนื้อดินหยาบ เมื่อนำดินใส่ฝ่ามือแล้วถูไปมา จะพบว่าดินไม่จับตัวเป็นก้อน ดินสีน้ำตาลแดง ดินไม่อุ้มน้ำ น้ำซึมผ่านได้เร็ว พืชแต่ละชนิดเจริญเติบโตได้ดีในดินชนิดต่างๆกัน พืชที่ต้องการน้ำมาก เช่น ข้าว บัว เจริญเติบโตได้ดีในดินเหนียว ซึ่งเป็นดินที่น้ำซึมผ่านยาก สามารถกักขังน้ำไว้ได้ดี พืชบางชนิดต้องการน้ำน้อย เช่น มะพร้าว กระบองเพชร พืชมีหัวเจริญเติบโตได้ดีในดินทราย เช่น มันสำปะหลัง พืชส่วนใหญ่เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วน เพราะมีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการสร้างอาหารของพืช มีการถ่ายเทน้ำ และอากาศดีนะครับ ถ้านักเรียนต้องการทราบว่าชนิดของดินมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่ นักเรียนจะมีวิธีตรวจสอบได้อย่างไร